ป๋อนี่แกทุ่มเทแล้วก็อินทุกเรื่องเลยจริงๆนะคะ
ค่ะเหมาะกับเขาแล้วนะคะสำหรับบทบาทนี้นะคะ
ค่ะ
มาที่พี่นกสินใจกันบ้างค่ะก็มานั่งแท่นเป็นผู้จัดครั้งแรกนะคะในละครเรื่องภพรักค่ะแนวแอคชั่นโรแมนติกแล้วก็แฟนตาซีด้วยนะคะเรื่องนี้ได้หนุ่มหมากปริญมารับบทเป็นตำรวจนะคะประกบคู่กับสาวเบลล่ารานีเป็นครั้งแรกค่ะพี่นกบอกว่าเรื่องนี้รับบทหนักนะคะเพราะว่านอกจากเป็นผู้จัดแล้วยังต้องเป็นนักแสดงด้วยค่ะ
ขึ้นแทนเป็นผู้จัดเต็มตัวครั้งแรกของค่ายเมตตาและมหานิยม พี่นกสินใจเปล่งพานิชตื่นเต้นไม่น้อย กับการบวงสรวงเปิดกล้องละครโรแมนติกแอคชั่นเรื่องภพรัก ที่ได้หมากปริญมารับบทเป็นตำรวจหนุ่มสืบสวนผู้มุ่งมั่นและจริงจังในการทำงาน ประกบคู่ครั้งแรกกับเบลล่ารานี ที่มารับบทเป็นวิญญาณสาวไฮโซที่ถูกฆาตกรรม และติดตามตัวพระเอกหนุ่มหมากเพื่อให้คอยช่วยเหลือ งานนี้คู่พระนางก็ลุ้นไปกับผู้จัดที่ต้องมารับบทหนัก ทั้งเป็นผู้จัดและนักแสดง ซึ่งในบทบาทของผู้จัดพี่นกบอกว่ามีที่ปรึกษาเป็นพี่นกฉัตรชัยค่ะ
ละครเรื่องนี้พี่นกชายเป็นคนพล็อตขึ้นมาค่ะ แล้วก็บอกว่าอยากให้นกช่วยช่วยคุมให้อีกกองหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าพี่นกชายเนี่ยเขามีละครอีกเรื่องที่เตรียมยุดด้วยอยู่เหมือนกันนะคะเราก็เลยช่วยกันทำแต่ณณช่วงแรกๆเนี่ยพี่นกชายก็ยังช่วยดูอยู่ทุกอย่างนะคะมันก็จะค่อนข้างยุ่งตรงที่ว่ามันเป็นแอคชั่นที่มันอยู่ใน ซี จี เพราะว่านางเอกเป็นผี แล้วพระเอกเนี่ยก็มีพาหนะคู่ใจคือจักรยานนางเอกไปไหนทีก็จะมาโผล่อยู่ข้างหลังตลอดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบว่าก็ยังรู้สึกว่าเออมันยังยังยังเป็นการถ่ายทำที่ค่อนข้างยุ่งยากอยู่พอสมควร แล้วก็พอนางเอกเป็นวิญญาณเนี่ยมันก็จะแบบมีเรื่อง ซี จี เข้ามาค่อนข้างเยอะอะค่ะก็คงจะต้องใช้เวลากับเรื่องตรงนี้ค่อนข้างมากกว่าเรื่องก่อนๆ
ก็ดีค่ะก็สนิทกันอยู่แล้วบ้านเดียวกันน่าจะเล่นกันง่ายค่ะไม่น่าแบบไม่น่าเขินอ่ะกล้าเล่นกล้าเล่นอันนี้คือผีเต็มตัวก็ดูก่อนเลยศึกษาว่าผีต้องเล่นเป็นยังไง <laughs> ก็แบบดูหนังที่แบบเออเคยแบบมีผีมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทะลุการทะลุประตูจะรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เรื่องนี้ก็มันจะยากตรงที่เล่นยังไงให้มันรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นผีเออเป็นเป็นเป็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นแล้วก็เอ่อต้องเล่นกับ ซี จี ด้วยอะไรเงี้ยมันก็ท้าทายดีฮะ
เรื่องนี้ยังมีนัทเทพหัสดินณอยุธยามาเล่นละครให้กับช่องสามเป็นครั้งแรก กับบทหนุ่มเจ้าคิดเจ้าแค้นคู่มั่นของนางเอก และนักแสดงมากฝีมือพี่ตุ๊กดวงตา ในละครโรแมนติกแอคชั่นเรื่องภพรัก ที่จะเปิดกล้องในเดือนหน้าค่ะ จุฑาทิพย์ภักดีกุล รายงาน
สาวสวยขนาดนี้ไม่น่าจะน่ากลัวนะคะเมื่อวานนี้ค่ะสามนักแสดงจากละครซีรีส์ชุดลูกไม้ของพ่อ